จิงจูฉ่ายเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ราคามันไม่ขึ้นลงเท่าไหร่ไงไม่เหมือนผักอื่นบางผักอื่นบางทีมันขายไม่ได้เลยแต่จิงจูฉ่ายเนี่ยรับรองว่าขายได้เราก็ต้องมีรองรับให้ลูกค้าไม่งั้นเราก็ขาดลูกค้าอีกเราจะต้องส่งเขาไม่มีไม่มีวันหยุดใช่ไหมส่งทุกวันแล้วก็ตามกำหนดที่เขาสั่งด้วย สวัสดีครับเอ่อเอาใหม่ไว้ ลืมแล้ว
เปิดรายการเนี่ยก็ฮาเลยนะครับลุง
สวัสดีครับลุงเปียกนะครับเป็นเจ้าของสวนจิงจูฉ่ายนนทบุรีครับ
จุดเริ่มต้นมาจากไหนครับ
ทีแรกลุงจะมาทำที่เนี่ยลุงมีลูกค้าอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเอ่อทำที่เดียวเนี่ยมันจะป้อนไม่พอก็เลยต้องปลูกทยอยทยอยที่มาปลูกนี่เพื่อรองรับจากปทุมหมดเราก็มาตัดที่นี่พอตัดที่นี่หมดเราก็อาจจะไปตัดบางเลนอย่างเงี้ยมันจะทอดเพราะช่วงต่อไปนี้มันจะโตช้าแล้วเราก็ต้องมีรองรับให้ลูกค้าไม่งั้นเราก็ขาดลูกค้าอีก
ทำไมถึงต้องเป็นจิงจูฉ่ายครับ
จิงจูฉ่ายนี้ต้องย้อนไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วในตลาดคนยังไม่รู้จักกันมาก
อ๋อ
ลุงก็เลยมีความคิดว่าเออเราจะสร้างพืชอันเนี้ยให้มันทั่วตลาด ใช่ไหมเราก็เลยขอซื้อเข้ามาแล้วก็มาตัดราก
อ๋อครับผม อ่าอ่าอ่า
มาชำ ใส่กระบะชำไว้
ครับ
ได้พอมันแตกดีขึ้นดีก็เอามาลงสวน
ครับ
ทีแรกก็ลงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแล้วก็แพร่พันธุ์มาถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม
ยี่สิบสามสิบไร่แล้ว
เห็นว่ามีที่ต่างจังหวัดด้วยนี่ใช่ไหมครับ
นี่ครับที่
มีที่ไหนบ้างฮะ
ที่ปทุม
ปทุม
แล้วก็ที่บางเลน
บางเลนบางเลนนครปฐมเนี่ยเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
อ๋อประมาณกี่ไร่ครับตรงนั้น
นะ ที่ปทุมยี่สิบไร่ที่บางเลนสิบเจ็ดไร่
อายุการเก็บเกี่ยวนานไหมครับ
การเก็บเกี่ยวนี้ตั้งแต่เริ่มลงมือปลูกนี่ก็ประมาณสามเดือนการเก็บเกี่ยวนี่มันถ้าหน้าหนาวมันจะเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่าถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเข้าหน้าแล้งอย่างเงี้ยจะจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ต้นกำเนิดเขาเหมือนกับว่ามาจากเมืองจีนนะแต่ทีเนี้ยเมืองจีนเป็นเมืองหนาวไงมาเรานี่เลยต้องกางสแลนเนี่ยมันโดนแดดไม่ได้
แล้วผลผลิตต่อแปลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ร่องนี้เห็นวางเสามาวางเสาหนึ่งเนี่ยได้ประมาณห้าสิบโลเที่ยวนี้เที่ยวแรกจะได้น้ำหนักน้อยถ้าเที่ยวต่อไปเนี่ยจะได้เพิ่มเขาจะเชื่อมติดกันหมดเลยเดินกันมีแต่ต้นทั้งนั้นเลยนี่มันจะเป็นเฉพาะต้นที่ปลูกทีแรกถ้ามันเดินเต็มนี่แล้วจะตัดได้เต็มที่เลย
ดินสำคัญไหมครับ
ดินนี้เกี่ยวมากเลยดินเนี่ยถ้าดินที่ลุงมาปลูกสิบสี่ไร่เนี่ยรู้สึกว่าจิงจูฉ่ายเขาชอบเขาเจริญเติบโตแล้วก็โตเร็วเราเปรียบเทียบกันแล้วว่าเราปลูกครั้งๆก่อนที่บางเลนบางเลนจะโตช้ากว่าที่นี่ แต่ดินที่เนี่ยรู้สึกว่าจะตอบสนอง การปลูกของเราดี
น้ำเนี่ยต้องค่า พี เอช เท่าไหร่ครับ
น้ำเนี่ยนะเราต้องเช็คไม่เกินเจ็ดถ้าเกินเจ็ดไปแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่ตายแต่มันไม่ค่อยดีห้ากำลังสวย
กลุ่มลูกค้าหลักเป็นใครครับ
กลุ่มลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกเกาเหลาเลือดหมูที่ใช้เยอะที่สุดรองลงมาก็กลุ่มโรคร้ายกลุ่มที่เป็นโรคร้ายก็ไม่ดีภูมิต้านทานไม่ดีอ่ะเขาก็จะเอาตัวนี้ไปกินกัน
แล้วอันนี้มันกินสดได้เลยไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะขอลองชิมเลยนะ
ได้ได้ มันจะมี รส หอมน้อยๆรสชาติไม่ไม่มีอะไร
อืม
อืม อ่า
รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำน้ำสกัดเย็นกันสดๆหน้าสวนเลยนะ
อืม
แล้วได้ วัตถุดิบมาแล้ว นี่คือจิงจูฉ่าย เมื่อกี้นี้ลุงเปียกก็มอบให้ผมแล้วกับจิงจูฉ่ายสำหรับในการทำน้ำจิงจูฉ่ายในวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำจิงจูฉ่ายเนี่ยคุณผู้ชมทราบกันไหมฮะว่าประโยชน์ของเขานี่เยอะมากๆเลย อาทิเช่นอะไรบ้างคุณทราย
ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วย
ต้านมะเร็งฟอกเลือดก็ได้
ลดการอักเสบ
ลดการอักเสบของอวัยวะภายในก็ดีนะครับผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะใช้ตัววัตถุดิบตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำสกัดมาคุณทรายเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวสูตรของคุณทรายก่อนวันนี้มีอะไรขอสูตรของคุณทรายวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ อ่าสูตรของทรายนะคะ มีง่ายๆเลยวัตถุดิบแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือจิงจูฉ่ายกับแอปเปิลเขียวอันนี้เดี๋ยวทำเลยนะคะ
สองอย่างเท่านั้น นะฮะ นะครับทำเลยนะฮะเปิดเครื่องเลยวันนี้เครื่องที่ผมเอามาใช้วันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง
สูตรแรก
ซี เอส ห้าสองศูนย์นะฮะเป็น commercial
ใช
เอานี่คือ่เทคนิคเราใส่ก่อนเลย
ใช่ค่ะเราใส่ผักก่อนเลยนะคะ
เราใส่เข้าไปก่อนเลย อ๋อใส่ผักเข้าไปก่อนเลยนะครับ
ต้องบอกว่าผักจิงจูฉ่ายเนี่ยก็เป็นผักยอดฮิตสำหรับคนดูแลสุขภาพเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนจีนใช่ไหม
ครับ
คนจีนเขาจะมักจะเอาไปทำอาหารแบบยาเขาเขาเชื่อว่าเป็นใบยาเออ
อ๋อ อืมนี่น้ำเขาออกมาแล้วนะฮะ
จริงๆแล้วจิงจูฉ่ายอ่ะสามารถสกัดดื่มเพียวๆก็ได้
ดื่มเพียวๆก็ได้
ใช่ค่ะ
เออหรือว่าจะให้ทานได้ง่ายๆแล้วก็ได้ตัวประโยชน์วิตามินกับทางแอปเปิลเอามาประสานกัน
ค่ะ
คั้นสกัดเย็นเอาแต่น้ำเอาแต่สารสารสำคัญของเขาออกมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณทราย อืม
เดี๋ยวเราเพิ่มแอปเปิล
อ่าแล้วแอปเปิลเขียวอ๋อแอปเปิลเขียวไล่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 กากมันออกมานี่นี่กากจะออกทางนี้
ใช่
อืม
ผักใบเขียวจะน้ำน้อยอยู่แล้วค่ะเราเลยผสมแอปเปิลผสมผลไม้ลงไปหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบแอปเปิลเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสับปะรดก็ได้
อุ๊ย ผมได้ข้อมูลมานะฮะกับทางอ่าทางสวนของลุงเปียงเนี่ยเขาบอกว่าผักจิงจูฉ่ายหนึ่งขีดเนี่ยได้น้ำเท่ากับหนึ่งเป๊ก
ค่ะ อืม
ทานวันละหนึ่งเป๊กเนี่ยถือว่าเป็นดีมากนะฮะจิงจูฉ่ายเอยวิสกัสเอยหรือว่าแม้จะเป็นพวกแคล
ผักเคล Swiss chard celery
ใช่ ใช่พวกนี้กินแล้วร่างกายมันจะดูดซึมเข้าไปเลยนะฮะ
ค่ะ
มันจะไปเสริมสร้างเมตาบอลิซึมนะผักพวกนี้นะ
ใช่
ทำให้
ปรับสมดุล
ร่างกายของเราอ่าปรับสมดุลแล้วก็ปรับกรดของเลือด อ๋อโอเคเลยนะฮะเดี๋ยว
ได้แล้วค่ะ
ซื้อเราจะเปิดอ่าเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้
ค่ะ
โอ้โห น้ำสีเขียวเลยนะครับ อืม นี่
เดี๋ยวเราเท
นี่ อืมกลิ่นกลิ่นได้เลยกลิ่นคล้ายๆน้ำใบบัวบก
เป็นไงคะ อืม
คล้ายๆนะคล้ายๆเพราะว่าจริงๆเขาจะมีกลิ่นเสน่ห์ของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาลิ้นใส่แก้วเลย อืม ตัวฟองตัวนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะคุณผู้ชมมันเป็นฟองของ
ทานได้นะคะ
ใช่มันเป็นฟองของแก๊สที่อยู่ข้างในใบผัก
ค่ะ
มันจะเป็นฟองนี้อยู่แล้วถ้าท่านใดทำเกี่ยวกับน้ำที่มีส่วนประกอบของผักใบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวผมเนี่ยต้องรบกวนนะฮะเชิญทางเจ้าของสวนมาชิมเลยนะครับมาเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณเปี๊ยกมานะคะ
ใช่มาลุงเปี๊ยกเนี่ยเคยทาน น้ำจากเครื่องสกัดเย็นตรงนี้บ้างไหม
ยังครับครั้งแรกเนี่ยครับ
อ๋อ ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
อืมเดี๋ยวเรามาลอง
เดี๋ยวลองให้ลุงเปี๊ยกชิม
ชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงกับน้ำจิงจูฉ่ายสกัดเย็นนะครับ
อ่าครับ
อันนี้เป็นจิงจูฉ่ายแอปเปิลเขียวนะคะ
อร่อยครับ work มากเปรี้ยวนิดๆรสกลมกล่อมใช้ได้ครับเป็นเครื่องดื่มที่ดีเลย
ใช่มัน
ผมว่านะ
ครับมันจะเขียวมันจะเขียวมันจะไม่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  drop ลงครับ
กินแล้วอืมกินแล้วแลสดชื่น รสชาติก็ไม่เลว
ค่ะ
รสชาติดีมาก
น่าอร่อยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจจิงจูฉ่ายไปทำน้ำสกัดเย็นเนี่ยสามารถติดต่อลุงเปี๊ยกได้ช่องทางไหนบ้างครับ
จิงจูฉ่ายสวนลุงเปียกเบอร์ติดต่อสวนลุงเปียกได้ก็ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สามครับมาที่สวนก็ได้หรือจะสั่งทางไลน์ทางทาง Facebook สั่งทางอะไรได้เราจัดส่งให้ถึงบ้าน
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจจิงจูฉ่ายสามารถติดต่อลุงเปียกได้ทุกช่องทางข้างต้นนี้เลยส่วนผมเนี่ยขอตัวไปทานน้ำสกัดเย็นจากจิงจูฉ่ายก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้าขอบคุณครับ